เนื้อเพลงนี้คะ
พี่หนุ่ม
อ๋อพี่หนุ่มชัชวาล
พี่หนุ่มชัชวาลค่ะ
ค่ะ
อืมนะคะเป็นไงคะแต่ละคนแต่ละคนแต่ดูลุลาพร้อมจะฮิปปี้แล้วนะคะเอาชุดนี้ลงทะเลได้เลยนะคะ
ค่ะ
นะคอนเสิร์ตแบบนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตหนึ่งซึ่งมันรวบรวมเอาหลายๆแนวไว้ด้วยกันและจะเห็นแต่ละแนวออกมาเป็นฮิปปี้พี่อ้อยห่วงน้องติ๊กเพลย์กราวที่สุดเลยในความเป็นฮิปปี้
<laughs> ผมเองผมเอง
ในวันนั้นวางแผนยังไงบ้างคะน้องติ๊ก
กำลังวางแผนกันอย่างหนักเลยครับสำหรับเพื่อนๆแล้วก็ทุกคนด้วยครับ
คือดนตรีไม่ซ้อมซ้อมแต่งตัวนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเต็มที่มาก
prop น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันครับ
โอ้โหเชื่อเชื่อนะคะ
เตรียมกางเกงขาบานกับรองเท้าส้นตึกไว้แล้วด้วยค่ะ
อ๋อออกไปแนวฮิปปี้แนวนั้นนะคะจะแดนให้ทรายกระจาย Jetset'er ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
นะครับ
เท่าที่ไปดูพี่ว่าดูเป็นแนวเต้นเหมือนกัน
ทำไมครับ อ๋อ
เห็น เอ็ม วี อยู่ทะเลตลอดเวลา
อ๋อครับชอบชอบอยู่แล้วครับ
นะคะ Jetset'er รู้สึกไงกับคำว่าเป็นฮิปปี้บ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเราจะได้ชิลๆกันหน่อยครับเพราะว่าเราก็จริงจังเต้นๆกันมานานครับวันนี้อาจจะวันนั้นอาจจะชิลๆเห็นในภาพที่ไม่เหมือนที่เราเคยเล่นกันมา
อืม
ครับ
ค่ะเห็นไหมกลายเป็นแนวเต้นไปแล้วเลยขายเต้นไปเลยนะคะลุลากับฮิปปี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกสนุกไง
ก็น่าจะเป็นเรื่องของเอ่ออิสระทางความคิดนะคะเพราะว่าบางทีเรามาร้องเพลงมาทำงานอะไรเงี้ยก็จะเป็นความคิดที่รู้สึกว่าแตกต่างออกไปวันนั้นก็น่าจะเอาเพลงของตัวเองแล้วก็เหมือนให้ทุกคนมาผ่อนคลายมาปล่อยอะไรที่เครียดๆอยู่ที่กรุงเทพทิ้งไปค่ะแล้วก็มาสนุกกันสุดเหวี่ยงที่ริมทะเลด้วยกันค่ะ
นะคะ The Bottom Blue ค่ะแหมหน้าหวานจริงๆนะเป็นไงคะฮิปปี้ของ The Bottom Blue เราจะเป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนพี่ลุลาเลยครับผม
จะเหมือนด้านไหนอะคะ
ทำไม
ลอกข้อสอบแล้วเหรอ
จะเหมือนในด้านการแต่งตัวหรือจะเหมือนด้านไหน
ก็ ก็อ่าก็แต่งตัวด้วยครับผมแต่งตัวด้วยแล้วก็เรื่องความคิดอิสระด้วยแล้วก็เราทำงานเครียดๆกันอยู่ในเมืองนะครับผมก็ไปผ่อนคลายกันที่ทะเล
อืม
คนโสดไงคนโสดไง
เออใช่คนโสดไปหาแฟนกันที่ทะเล
ฮะเธอไม่ได้ไปหาเปลือกหอยแถวริมทะเลนะคะถึงกับว่าอ่ะไม่แน่
ค่ะพี่ เป็นเปลือกหอยเหมือนกันค่ะพี่แต่เป็นเปลือกหอยแบบว่าอย่างอื่น
<laughs> เผื่อว่าจังหวะแบบแบบอากาศสบายๆบรรยากาศดีๆเราอาจจะได้เจอคนที่แบบโอ้โหชอบแนวเดียวกัน
ใช่
นะคะน้องติ๊กนอกจากการเตรียมตัวเรื่องของเสื้อผ้าแล้วตอนนี้เตรียมตัวเรื่องอะไรอีกคะกับเพลงเรา
ก็จริงๆกำลังคิดอยู่ครับว่าอยากมีเพลงพิเศษพิเศษไปฝากเพื่อนๆในงานด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่าอย่างที่พี่อ้อยบอกเมื่อกี้ครับบางทีเราไปที่งานครับไปฟังเพลงที่ชอบคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
อืม
บางทีมันอาจจะเกิด
ใช่
spark อะไรเงี้ย
อืม
ฟังเพลงฮิปปี้กันครับ
นี่พูดถึงตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ด้วย
ไม่แน่นะอาจจะได้ฟังเพลงพิเศษที่ชอบมากที่น้องติ๊กไปร้องกับลูลาโอ้เพลงนี้น่ารัก
ใช่ครับ อ๋อ
อ๋อ
มากเลย
ค่ะ
ครับผมใช่ครับ
คงจะมีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
แน่นอนค่ะ
นะคะอ่ะมาทางน้องกิ่งมาเป็นยังไงบ้างกับแนวฮิปปี้
ก็คงจะอิงให้เหมือนกับเพลง Summer Hippie มากกว่าค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
เราก็ใช้ชีวิตเร่งรีบอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยเนาะทำงานเครียดๆก็จะไปเอ่อเห็นความสวยงามรอบๆตัว มีทะเล มีสายลม มีเพลงเพราะๆจากพวกเราทุกๆคนเงี้ยก็คิดว่าทุกคนน่าจะแบบว่ามีอิสระแล้วก็ได้พักผ่อนเต็มที่
ค่ะอ่ะน้องแอนล่ะคะ
ก็เหมือนกันกับทุกคนค่ะ
คือคนที่ตอบสุดท้ายมันจะมีความทรมานบางอย่าง เพราะว่าเรามักจะรวบรวมเอาทุกคนมานะคะอ่ะแอนอยากจะชวนใครๆไปงานนี้ยังไงบ้าง
ก็อยากจะเชิญทุกๆคนนะคะแอนเชื่อว่าไปกันได้หมดเลยไม่ว่าจะอยากจะฮิปปี้หรือไม่อยากจะฮิปปี้แต่เชื่อว่าไปคอนเสิร์ตเนี้ยเราได้มีความสุขร่วมกันเราได้สนุกร่วมกันแล้วก็ได้ปลดปล่อยได้เอ่อมาร้องเพลงด้วยกันนะคะแล้วก็ศิลปินทุกคนนี่แน่นอนเตรียมอะไรพิเศษพิเศษกันไปเต็มที่อยู่แล้วแอนก็เตรียมทรง afro ไปแล้วนะ
หืม
ไม่บอกก่อนเลย
เตรียม คือเพลงเพลิงอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยสนใจไงค่ะร้องกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ต้องการคือ prop ใช่ไหมกิ่ง
อืมใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีแข่งด้วยมีประกวดด้วยว่าใครจะเป็นแบบว่า
เราจะต้องจัดเต็มนะคะ อ่าใช่
King and Queen Hippie อย่างงี้
รวมถึงว่าในงานนั้นเนี่ยถ้าสมมติใครเตรียมเสื้อผ้าไม่ทันจริงๆก็ไปหาซื้อในงานได้เพราะว่าก็จะมีตลาด Indie Market ด้วยนะคะไอ้ Hippie Market Hippie Market
เพราะฉะนั้นก็คือซื้อ prop แถวนั้น ไม่ต้องขนจากกรุงเทพไป
ค่ะ ใช่แฟน
แต่ต้องขนกลับด้วย
ใช่
แฟนก็ไปหาเอาแถวนั้นนะคะ
ใช่ครับ
นะ
คือเราจะได้ทำตัวแบบบ้าหลุดโลกกันสุดๆในงานนี้เลย
แฟนก็ไปหาเอาแถว ใช่ค่ะ
เออเนอะเป็นคอนเสิร์ตน่าดูจังเลยนะคะ สิบสอง มีนาคมนี้นะคะ แล้วก็ก็จะมีการประกวด Hippie King and Queen ด้วย
ใช่ค่ะ
คือ King คนหนึ่ง Queen คนหนึ่งนะคะ ไม่ใช่เป็น Hippie King and Queen ในคนเดียวกัน ซึ่งพี่มั่นใจว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยจะแต่งตัวกันเยอะมาก เยอะกันเตลิดเลยนะคะอ่ะให้น้องแอนชวนแล้ว กิ่งชวนบ้าง
ค่ะ
จองบัตรยังไงยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็จองบัตรได้แล้วนะคะที่ Total Reservation นะคะบัตร
reservation dot com
ค่ะ
ราคาแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะแต่ว่า
ทุกที่นั่งเลย
ใช่แล้วค่ะคืออยากจะเชิญชวนให้ไปกันเยอะๆไปกันเป็นแก๊งเพราะว่าถ้าเกิดซื้อบัตรหลายๆใบเนี่ยก็จะแบบว่ามีราคาแบบลดลดราคาแล้วก็ซื้อสามใบแถมหนึ่งใบ
อ๋อ
ซื้อสิบใบแถมสามใบอะไรอย่างนี้ด้วย
แล้วก็ไปฉกหน้า Total Reservation เลยค่ะ นั่งรอ เราจะได้มีการรวบรวมกัน
เป็นแก๊งมาเป็นแก๊งเลย
เห็นไหม เขารู้เลยว่าใช้บ่อยนะคะ วิธีการนี้ อ่านะคะน้องติ๊กเพลกราวค่ะ
ครับผมก็จริงๆมันเป็นช่วงที่น่าพักผ่อนครับเป็นหน้าร้อนนะครับก็ไปเที่ยวกันครับแล้วก็ไปใช้ชีวิตชิลๆกันนะครับเหมือนอย่างที่ทุกๆคนบอกไว้ครับเพราะช่วงนี้แบบว่าในเมืองมันก็มีเรื่องอบอ้าวเยอะนะครับทั้งการงานแล้วก็การใช้ชีวิตอะไรเงี้ยครับก็ไปผ่อนคลายกันอย่างสนุกสนานครับแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นงานหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีไปกันได้หลายๆวัยครับไปกันเป็นครอบครัวก็ได้หรือไปกันเป็นเพื่อนแบบหมู่คณะแบบที่ซื้อสิบใบแถมสามใบนี่ก็ได้อะไรเงี้ยครับก็ไปกันเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ เวลาพูดหลาย หลายวัยไม่ต้องมองทางนี้
เออผม
พี่รู้ว่าพยายามเกลี่ยอยู่
<laughs>
โอ้วัยพี่เนี่ยฮิปปี้เลยค่ะน้องค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะนะคะ เออปลื้ม
เบอร์
ดาวน์โหลดดาวน์โหลดนี่
อ๋อ
ดาวน์โหลดเพลงเมื่อกี้ดาวน์โหลดเพลงเมื่อกี้
ดาวน์โหลดเพลง Summer Hippie ของเราก็ได้
อ่าขายของหน่อยครับพี่ติ๊ก
จำไม่ได้ครับ
ห้าแปดแปดหรือเปล่าคะ
มาช่วยค่ะ
ดอกจันหนึ่งสองสามห้าห้าแปด
ดอกจัน
อ่าใช่โอ้โห
แปด
อ๋อ
กิ่งเก่งมาก
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าผู้หญิงอะมักจะเป็นเพศที่จดจำอะไรได้เสมอ
แล้วก็เราจำเบอร์
ผู้ชายอะมองข้ามตลอด
เราจำเบอร์ Total Reservation ได้ด้วยนะคะศูนย์สอง
เบอร์อะไรคะ
แปดสามสาม ห้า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 
โอ้โห
เออ มันโดนตรงนี้แหละ
แค่เบอร์ก็อารมณ์ดีแล้วฮะ
นะคะอ่ะชวนก่อนแล้วชวนก่อนชวนชวนแล้วเหรอคะนอกจากจำจำไม่ค่อยได้แล้วชวนนะ
ก็ อยากจะชวนทุกคนไปครับผม ก็เป็นงานดีๆ ที่จะได้ไปคลายเครียด เราทำงานกันหนักครับ ให้รางวัลกับตัวเองด้วยครับผม
เออ
ก็คอนเสิร์ตนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ
เห็นหน้าน้องก็เพลินมากแล้วล่ะค่ะตะกี้น้องบอกให้รางวัลกับตัวเองนะคะพี่อ้อยฟังเป็นให้ระวังกับตัวเองด้วยให้รางวัลกับตัวเองด้วยจะลุลาจ้ะลุลาฮิปปี้ของเรา
อ๋อลุลาไปกับเอ่อพิจิกานะคะ
พิจิกาเพลงก็น่ารักมากนะคะนี่คือแค่ส่วนเดียวนะคะยังมีหลายคนที่
ใช่ ค่ะแล้วก็คงจะมีเพลงพิเศษกับพิจิกานะคะ
ไม่ได้มา
แล้วก็ส่วนตัวเราเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำอาชีพนักร้อง แต่ว่าก็มีเรื่องวุ่นวายมากมาย ก็จะถือว่าเป็นศิลปินทุกๆคนที่ได้ไปเนี่ย ก็จะได้ไปพักผ่อนด้วย
ค่ะ
นะคะ
นะคะและปิดท้ายด้วยเจสเซเตอร์ค่ะ
อ่าผมคนสุดท้ายแล้วครับ <laughs> อ่า
ความยากเกิดขึ้นอีกแล้วเมื่อเป็นคนสุดท้าย
ก็ก็อย่างที่ทุกคนว่ามาครับก็เอา <coughs> เอาเป็นว่าอยากชวนชวนทุกคนมาดูคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็พักเรื่องราวเอ่อที่หนักๆไว้ที่กรุงเทพนะครับเราไปชิลกันวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้นะครับ ที่สวนบวกหาดนะครับ ยังไงก็มีหลายๆวงมีหลายๆแนวด้วยยังไงเราไปชิลๆช้าๆกันหน่อยนะครับ หยุดพักความวุ่นวายในเมืองไว้บ้าง
ได้ค่ะนะคะและท้ายที่สุดนี้นะคะเราขอเรียนเชิญผู้บริหารด้วยนะคะทั้งทาง Sunday Morning เองทั้งทางสิงห์ Corporation ถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีด้วยนะคะฝากไว้นี่คือคอนเสิร์ตนะคะสิงห์ Present Summer Hippie Concert นะคะที่สวนบวกหาดค่ะวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้นะคะคอนเสิร์ตฮิปปี้ฮิปปี้ที่ได้เต็มที่แน่นอนทั้งการแต่งตัวและดนตรีนะคะเอามาให้ครบวงมาให้ครบวงเลยนะคะมีตั้งแต่ Jetset'er ค่ะนะคะ Modern Dog Playground ลุลาพิจิกาวงเคลียร์ด้วยนะคะแพรวคณิตกุลค่ะอุ๋มวริดากิ่งเดอะสตาร์น้องแอนทิติมานะคะยังมีอินบูโดกันด้วยนะคะยังมีอีกหลายต่อหลายวงเลยนะคะสำหรับการที่ได้ไปในคอนเสิร์ตหนนี้ด้วยนะคะถ่ายรูปร่วมกันเลยนะคะคุณหนุ่มชัชวาลคุณมาโนชพี่มาโนชค่ะเชิญเลย